บอลกฤษณะเคลื่อนไหวแล้วหลังอดีตภรรยาอุ้มลักขณาฟาดแรงไม่มีผู้หญิงคนไหนรับเรื่องนี้ได้หรอก เรียกว่าก่อนหน้านี้เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจสำหรับปมรักร้าวของครอบครัวของนักแสดงสาวแซ่บอุ้มลักขณากับอดีตสามีบอลกฤษณะ ซึ่งต่อมาทางด้านหนุ่มบอลได้ออกมายอมรับว่าได้ทำผิดทรยศต่อภรรยาและครอบครัวท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์เดือดสนั่น และต่อมาทางด้านสาวอุ้มลักขณาก็ได้ออกมาโพสต์ภาพลบรอยสักชื่อบอลออกไป พร้อมบอกว่าได้เลิกลากับบอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่สถานะพ่อและแม่ที่ดีของลูก ไม่มีภรรยาคนไหนรับเรื่องนี้ได้หรอก และสุดทางด้านหนุ่มบอลได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยการโพสต์ภาพลูกสาวสองคน น้องการ์ตูนกับน้องดิสนีย์ที่ถือพวงมาลัยกับอั่งเปามาให้ พร้อมแคปชั่นว่าลูกๆเซอร์ไพรส์วันแม่